หน้าเข้า แล้วก็ทำ3นิ้วอย่างนี้เลข4อยู่มุมไหนนั่นแหละคือตำแหน่งเลข4ฟังไว้ก่อนนะถ้าพูดถึงเรื่องการเงิน การเงินโชคลาภพวกนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะต้องตำแหน่ง4ถ้าเป็นวิชาผังถ้าเป็นทิศจริงต้อง SE เท่านั้นออกเฉียงใต้ ทิศจริงนะครับให้เรื่องการเงินแต่ว่านี่ละมาละ จะกระตุ้นมันยังไงวิชาฮวงจุ้ยจำไว้นะครับว่าให้กระตุ้นตามคุณสมบัติธาตุประจำทิศ เลข4เป็นธาตุอะไร ธาตุไม้ก็หาต้นไม้จริงมาตั้ง มันเป็นนัยยะว่า ทิศจริงเป็นธาตุไม้ได้เอาต้นไม้จริงมาตั้งเพื่อกระตุ้นอะไรให้ถูกทิศเข้าใจยังถูกคุณสมบัติ
ตู้ปลาได้ไหมอาจารย์
เดี๋ยวอธิบาย แล้วกฎฮวงจุ้ยมีข้อหนึ่ง อะไรคือส่งเสริมพลังธาตุไม้ เราเรียกว่าธาตุแม่ คือธาตุน้ำ น้ำก่อเกิดไม้ แสดงว่าฮวงจุ้ยเลยบอกที่เนี่ยตั้งตู้ปลาในทิศนี้ก็ได้เพราะน้ำก่อเกิดนะจดหัวข้อนี้ไว้ก่อนนะ ให้กระตุ้นธาตุประจำทิศ หรือธาตุประจำตำแหน่ง นี่คือข้อแรกเลยนะ ถ้าธาตุประจำทิศประจำตำแหน่งไม่เหมาะสมให้เปลี่ยนเป็นอะไรรู้ไหม ให้กระตุ้นธาตุที่ก่อเกิดธาตุประจำทิศ แปลว่าน้ำก่อเกิดไม้เห็นไหมก็เป็นนัยยะว่าเอาธาตุแม่มาตั้ง กระตุ้นแทนก็ได้ ตอนนี้มันเป็นธาตุไม้จริงไหมกระตุ้นได้สองอย่างคืออะไรธาตุไม้ประจำทิศมันก็ได้กับอะไรที่ก่อเกิดไม้ ก็คือน้ำน้ำก่อเกิดไม้จำได้ไหม แสดงว่าเรามีเคล็ดให้กระตุ้นได้สองนัยยะ ธาตุประจำทิศกับธาตุที่ก่อเกิดธาตุประจำทิศนี้ จำสองหัวข้อนี้ให้ได้เพราะทุกทิศทุกตำแหน่งจะกระตุ้นด้วยหลักเกณฑ์นี้ทั้งหมด แต่สังเกตให้ดีนะอันนี้คือกระตุ้นนะแต่ข้อห้ามห้ามมีธาตุที่ควบคุมหรือทำลาย ธาตุไม้อะไรทำลายไม้ โลหะตัดไม้แสดงว่าห้ามอะไรหลีกเลี่ยงธาตุโลหะเข้าใจยัง เพราะธาตุประจำมันเป็นธาตุไม้นะเราไปตั้งคุณสมบัติธาตุที่พิฆาตธาตุไม้ไม่ได้ข้อนี้เข้าใจไหม และอะไรควบคุมไม้อีกไฟ เพราะไฟอะไรเผาไม้จริงไหม แสดงว่าควรกระตุ้นไปธาตุที่ประจำตัวกับก่อเกิด หลีกเลี่ยงธาตุที่พิฆาตและควบคุม เข้าใจข้อนี้ไหม แต่ในทางฮวงจุ้ยจริงโชคไม่ให้ใช้พวกนี้นะไร้สาระ แต่สำนักฮวงจุ้ยตัดเอาง่ายๆรู้ไหมครับวิชาที่โชคสอนวันนี้ วิชาผังหรือทิศจริงนะครับเกิน 60-70% ของวงการสินแสที่รับดูฮวงจุ้ยใช้คุณสมบัตินี้ไง และนี่คือมาว่าทิศใต้ห้ามตั้งน้ำห้ามอะไรต่างๆเพราะเป็นธาตุไฟน้ำดับไฟต้องห้ามเริ่มคุ้นหูกับวิชายัง มันมาจากวิชาแค่นี้เองแล้วสุดท้ายก็ไปหลอกดูฮวงจุ้ยพวกพี่แล้วทำให้พวกพี่รู้สึกว่าอะไรโอ้ยแม่งเจ๋ง เพราะพี่ไม่เคยรู้ลึกกับมันแสดงว่าพี่เรียนแค่วันนี้จบพี่ก็เข้าใจวิชานี้แล้วเท่ากับความรู้ของพวกเขาแล้วนะและเหนือกว่าด้วยเพราะการแก้มันลึกซึ้งกว่านั้นอีก แล้วฟังใหม่นะครับตรงนี้ การกระตุ้นด้วย ธาตุไม้หรือธาตุน้ำมันกระตุ้นเพื่อให้ก่อเกิดอะไร เงิน แสดงว่าตั้งเคสเพื่อกระตุ้นคาดหวังเงินจะเกิดขึ้น แต่รู้ไหมที่สุดในการตั้งแล้วสุดท้ายนะครับถ้าพี่ใช้แค่นี้ ไม้ตู้ปลาไม้น้ำหินกิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายพี่จะกลายเป็นอะไรรู้ไหมเคสตลาดที่กระจอก เพราะไปกี่บ้านก็เห็นอย่างนี้หมดเลยจริงไหม จำไว้นะครับมันกระตุ้นการเงินฟังไว้ก่อน เลข4หรือทิศ SE คือความปรารถนาสูงสุดเรื่องการเงิน นึกออกไหม พี่หาถ้วยเล็กๆจะเป็นสีเขียว ก็ธาตุไม้ไหม สีน้ำเงินสีฟ้าก็ธาตุน้ำไหม ใส่เหรียญหรือใส่แบงค์ไว้ทุกวันที่กลับบ้าน แปลว่าความปรารถนาสูงสุดเรื่องการเงินมันแปลว่าอะไรรู้ไหมใช้เคล็ดที่สำเร็จแล้วต่างหากแปลว่าการเงินได้เกิดขึ้นแล้วในตำแหน่งนี้ เข้าใจข้อนี้ไหม เอาเคล็ดที่เป็นเงินจริงๆมาตั้งเลยมันแปลว่าอะไรรู้ไหมการเงินได้เกิดขึ้นแล้วณตำแหน่งนี้ดีกว่าไปกระตั้งไม้ตั้งตู้ปลาเพื่อลุ้นให้เกิดเงินเข้าใจยัง แสดงว่าตั้งสุดยอดของวิชาไปเลยคือว่าที่สุดของความปรารถนาได้เกิดขึ้นสำเร็จแล้วจะมีพลังมากกว่าทุกเคล็ดทางฮวงจุ้ยอีกนะ เข้าใจเหตุผลยังต่อให้เหรียญ5เหรียญ10มันเป็นโลหะ ที่บอกพี่คาดไม้อย่าไปยิบย่อยเพราะสุดท้ายมันคือเงินไหม ดังนั้นนะครับง่ายสุดคือหาถ้วยจะเป็นถ้วยแก้วนะสีเขียวอ่ะกลัวไม่เป็นวิชาอะไรรู้ไหมก็เอาสีเขียวธาตุไม้ไหม ถ้วยเป็นธาตุไม้ไหมสีเขียวฟังวิชาฮวงจุ้ย เป็นธาตุจริง หรือสีสันจริงหรือสัญลักษณ์จริงก็ได้ ฟังไว้ก่อนนะ นัยยะของคำว่าธาตุใช้ธาตุจริง ไม้ก็ไม้จริงเลยได้ไหม ได้สีก็แทนธาตุได้ไหม ธาตุไม้ก็สีอะไรสีเขียวสัญลักษณ์ธาตุไม้คืออะไรสี่เหลี่ยมผืนผ้าแสดงว่าเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ที่จะมาใช้ ให้เป็นสัญลักษณ์ของธาตุไม้มันจบไหม แต่เผอิญว่าเอาถ้วยสีเขียวจบกว่าไหมแล้วใส่เหรียญ หรือถ้วยสีฟ้าสีน้ำเงินสีต่างๆก็ได้เอาง่ายๆการดีไซน์เคสออกมาแล้วตั้งอยู่ในมุมนั้นของบ้านแล้วเป็นการเครื่องประดับที่สวยได้ อย่าแปลว่าตั้งไม้น้ำตั้งอะไรต่างๆให้มันกลายเป็นว่ารก สกปรกแล้วโชคไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าเลี้ยงปลาเวลาปลาตายหรือน้ำขุ่นน้ำเน่านี่เป็นไงบ้างภาระลูกค้าเลยนะ ไม่เหมาะสมห้ามนะอะไรทำอะไรที่ไม่มีปัญหาอย่าเสือกทำให้เป็นปัญหา เพราะถ้าเขาชอบปลาถ้าเขาเลี้ยงไม่นานแล้วจริงไหม แล้วทุกบ้านที่เลี้ยงปลานานๆแล้วเป็นไงบ้างตู้ปลาแม่ง เน่าหรือไม่ก็เอาน้ำออกหมดแล้ว ธาตุไฟก็เหมือนกัน ทิศใต้ธาตุไฟชื่อเสียง เห็นไหมตำแหน่งชื่อเสียงต้องอยู่เลข9หรือทิศใต้เท่านั้นนะครับ โชคขออนุญาต จริงๆหน้าตรงนี้พี่ไม่ต้องมาเขียนหรอกว่าทิศใต้ชื่อเสียงสัญลักษณ์อะไรเพราะตรงนี้มันคืออะไรแล้วชัดเจนในตัวมาแล้วนะพี่แค่จดอะไรรู้ไหม ตำแหน่งลูกสาวกับกระตุ้น และหลีกเลี่ยงอะไรแค่ตรงนี้พอ พี่ครับด้วยความเป็นธาตุไฟ แสดงว่าธาตุประจำตำแหน่งคือธาตุไฟใช่ไหมกระตุ้นด้วยไฟก่อน และอะไรก่อเกิดไฟ ไม้แสดงว่าไม้กับไฟง่ายสุดจะกันดอกไม้สีแดง ดอกกุหลาบแดง9ดอกจบไหมได้ทั้งจำนวนได้ทั้งสีสัน นึกออกใช่ไหมครับมันก็ถามว่าทำได้ไหมได้แต่มันก็ยังเฟกเป็นเคสไหม มันก็ยังเป็นเคส พี่ครับแค่คิดดูนะวิชานี้แบ่งเป็น2วิชาผังกับทิศจริง จัดผังก็1เซต8ทิศแล้วจริงไหม จัดทิศจริงก็อีก8แปลว่าอะไรแค่วิชาตื้นๆอนุบาลแค่นี้มึงก็ล่อไป16เคสแล้วในบ้านหลังหนึ่ง ไม่นี่คือความเป็นจริงเข้าใจยัง แต่แค่นี้ถ้าเราไม่ได้ตีแผ่กับมันนะฮวงจุ้ยตลาดเอาไปหากินหลอกคนแล้วนะ เห็นไหมครับหลีกเลี่ยงอะไรน้ำดับไฟและหลีกเลี่ยงอะไรดินกบไฟหรืออะไรควบคุมธาตุไฟแค่นั้นเองแต่จริงๆแล้วในเคสที่โชคจะให้ ไม่ใช่ว่า ถ้าเป็นฮวงจุ้ยตลาดขายโคมไฟเห็นยัง โคมไฟฮวงจุ้ยสีแดงๆเห็นไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมด้วย โชคไปดูฮวงจุ้ยนะครับเจอฮวงจุ้ยตลาดแม่งโคตรโคตรซอกกาวเลยนะ ตัดสติกเกอร์สีแดงสามเหลี่ยม9อันติด แม่งโคตร โคตรซ้อมากเลยอะ ไม่เขาทำนี้จริงเพราะฮวงจุ้ยตลาดสุดท้ายกำลังจะบอกว่าเลยไหม skill ผู้ adapt เคสเท่ากับพื้นฐานการใช้ชีวิตของซินแส อยู่ในสังคมล่างก็จะคิดอย่างล่างๆอยู่ในสังคมกลางก็กลางอยู่ในสังคมหรูก็หรู แสดงว่าคุณค่าของวิชามัน adapt ตามอะไรฐานันดรของจุดยืนซินแส ถ้าเป็นโชคอันนี้นะครับ ที่บ้านมีถ้วยรางวัลไหมโล่ประกาศ ใบประกาศใบรับปริญญาเท่ากับชื่อเสียงและความสำเร็จได้เกิดขึ้นแล้วนะตำแหน่งนี้ โชคเป็นคนเล่นความปรารถนาสูงสุดเพราะมันมีอยู่แล้วในบ้านไม่ต้องเสียเงินซื้อเพราะโชคไม่ได้หลอกแดกขายเคสใคร แต่เขาต้องอะไรต้องขายโคมไฟ ต้องขายชุดแก้ฮวงจุ้ยกระตุ้นฮวงจุ้ยเพราะเขาต้องขายเคส มีสำนักใดบ้างที่จัดฮวงจุ้ยหรือว่าสอนฮวงจุ้ยแล้วไม่ขายเคสมีห้องเคสให้เลยจริงไหม แต่โชคไม่มีนะอยากได้ไปหาซื้อเอาถ้าเชื่ออย่างนั้น คือ ทุกวันนี้ธุรกิจกูจัดแบงก์กูไม่ได้มานั่งเก็บเหรียญ ดังนั้นไม่ต้องมานั่งสนใจยิบย่อยเรื่องพวกนี้แล้ว แต่ให้รู้ไว้ว่าฮวงจุ้ยตลาดไหมครับเขาบอกว่าโคมไฟเห็นไหมเขาจะขายโคมไฟกระตุ้นทิศของเขา ธาตุไม้หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ เราจะใช้จริงๆอ่ะแจกันดอกไม้สีออกโทนแดงๆนี่ก็เป็นเบญจธาตุเอาใหม่นะครับเป็นความรู้เลยนะ หาอะไรได้ไม่เหมาะสมไม่ได้จัดแจกันที่เป็นเบญจธาตุเบญจธาตุอยู่ตำแหน่งไหนมงคลทั้งหมด
วิธีธาตุมันถึงยังไง
5สีเหมือนหน้าปกของหนังสือ เบญจธาตุก็คือ5ธาตุไงเบญจแปลว่า5ดังนั้นนี่คือความสมดุลที่สุดแล้วแปลว่าธาตุทั้ง5ได้รวมมันอยู่ที่นี้แล้วแต่อย่างสมดุล
วางตรงไหนก็ได้อาจารย์
เบญจธาตุไม่มีคำว่าอัปมงคลมีแต่วางตำแหน่งไหนจะกลายเป็นกระตุ้นมงคล แต่นี่คือไม้ตายโชคหน้างานจริงนะครับโชคจะจัดแจกันสักแจกัน2แจกันไว้ห้องทำงานห้องรับแขกฟิลห้องมันจะเปลี่ยนไหมแต่โชคแกล้งอะไรรู้ไหม เอาเหรียญจีนเป็นเซตใส่ในแจกัน เอาลูกแก้วลูกหินน่ะที่เป็น5สี ใส่ในแจกันก็ทำให้รู้สึกว่าแจกันนี้เป็นแจกัน เบญจธาตุ สำหรับเราเห็นดอกไม้เป็นเบญจธาตุสำหรับลูกค้าเพราะมันมีเคล็ดอยู่ภายในก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งมันคือเบญจธาตุดังนั้นลูกค้าต้องการความเชื่อแค่ให้มันรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันยุ่งยาก มันจะกลายเป็นว่ามันต้องเป็นเคล็ดดีๆแน่ <coughs> มันคือหลักการแค่นั้นเอง ดังนั้นแจกันเบญจธาตุตั้งทุกไหนก็ได้หรือหินห้าธาตุตั้งตำแหน่งไหนก็ได้ เป็นมงคลทั้งหมด แต่ถ้าเป็นทิศจริงพวกนี้นะครับโชคก็จะใช้เลยไหมฟังไว้ก่อนนะความปรารถนาอันสูงสุด ได้สำเร็จแล้ว ทิศเนี้ยชื่อเสียงจริงไหม ใบประกาศถ้วยรางวัล การรับใบสนียบัตร รับปริญญา นึกออกไหมครับมันแปลว่าความสำเร็จได้เกิดขึ้นแล้วจริงไหมนี่ต่างหากมันมีอยู่แล้วในบ้าน แต่ถ้าพูดแค่นี้ปุ๊บนั้นแล้วกูจะด่าแล้วกูจะหลอกแดกไข่เคล็ดใครได้วะเฮ้ย บางครั้งก็เลยบอกว่าทุกเรื่องราวของชีวิตลูกค้ามันมีอยู่ในบ้านทั้งหมดอยู่แล้ว แต่แค่ผิดทิศผิดตำแหน่งแค่นั้นเองแต่ลูกค้าแต่สินแสไม่มองนะสินแสกลับมองว่าอะไรรู้ไหม กูจะปล่อยอะไรได้บ้างเพราะทุกอย่างที่กูปล่อยต้องมีกำไรกลับมา อ่ะนี่คืออะไรไหมเพราะสุดท้ายการตลาดสังคมสมัยนี้ของสินแสนะครับค่าตัวไม่แพงมากเข้าถึงง่ายแต่บวกเคล็ดหนัก อ่ะจริงๆ ธาตุดินนะครับความรัก SW เลข2ตำแหน่งแม่บ้านหรือตำแหน่งผู้ใหญ่ผู้หญิงในบ้าน คำว่าธาตุดินฟังไว้ก่อนธาตุดินมันต้องสีเหลืองสีเหลืองจัตุรัสจริงไหมแต่ความรักเป็นสีสากลให้สีชมพูได้ ดังนั้นการกระตุ้นนะครับธาตุดินสีเหลืองก็ได้ ถ้าเป็นความรักในเรื่องตำแหน่งนี้นะครับพี่ถ้าเป็นฮวงจุ้ยตลาดนิดหนึ่งนะแต่หรูขึ้นมานิดหนึ่งนะ ตุ๊กตาเซรามิกคุณตาคุณยายเห็นไหมที่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ถักคอติดโคเชเห็นไหม หรือตุ๊กตาคนแก่สองคนนะให้เป็นว่ารักอันยืนยาวกระตุ้นนี่ก็ได้แต่บางคนก็ adapt ไปเลยไหม นกกระเรียนเป็ดแมนดารินที่มันเป็นคู่ผัวตัวเมียเดียวเห็นไหมครับหรือใช้หิน rose quartz สีชมพูเป็นรูปหัวใจก็ได้สุดท้ายมันคืออะไรไหมวิชาฮวงจุ้ยคือการเล่นแร่และแปรธาตุสุดท้ายคุณจะฝังว่า เคล็ดมันคืออะไร แต่จำไว้นะครับจงเล่นเคล็ดด้วยความเป็นคุณสมบัติพื้นฐานมันแล้วจะไม่ผิดวิชาดังนั้นทุกสำนักสังเกตให้ดีนะออกแบบเคล็ดแต่ละสำนัก ต่างกันแต่อยู่บนธาตุเดียวกันในยะเดียวกันเข้าใจยัง แต่แค่เขาทรายกันมาเป็น product ที่เขาสามารถผลิตและขายในสำนักเขาได้เลียนแบบได้ยาก ทำให้ราคามันขึ้นมา นั่นคือการตลาดของเขาเข้าใจยังสุดท้ายนะครับวิชาฮวงจุ้ยจริงๆแล้วเล่นแร่และแปรธาตุ เห็นไหมก็จะ adapt มันเป็นยังไงเป็นอะไรขึ้นมาได้ แต่สำหรับโชคธาตุดินใช่ไหมตุ๊กตาเซรามิกธาตุดินไหมคริสตัลธาตุดินไหมคุณตาคุณยายเป็ดมาเลยหรือหินสี แต่ถ้าเป็นโชครูปแต่งงาน wedding ชีวิตคู่ ถ้าพ่อแม่เรารักกันดีมากเอารูปพ่อแม่มาตั้งตำแหน่งนี้เป็นไงบ้างเหมาะสมเลย ให้ความสำเร็จฟังไว้ก่อนนะครับวิชาฮวงจุ้ยเอาเข้าจริงถ้าตกผลึกกับมันนะมันคือทฤษฎีว่าด้วยกฎแรงดึงดูด ดังนั้นวิชาฮวงจุ้ยรูปลักษณ์ไงอยากได้การเงินก็เอาเคล็ดการเงินมากระตุ้นอยากได้ความรักเดียวเคล็ดความรักมากระตุ้นเข้าใจยัง ดังนั้นมันก็คือการใช้กฎแรงดึงดูดในการเล่นกับจิตใต้สำนึก โชคก็ใช้อย่างเงี้ยเห็นไหมเล่นกับท่านอาจารย์ ที่ไก่ครอบครัวเห็นไหม ดังนั้นนะครับธาตุดินอะไรก่อเกิดดินคือไฟ รู้ไหมครับไอ้กระตุ้นธาตุไฟธาตุดินที่ก่อเกิดไฟนะ20 กว่าปีก่อนสังเกตให้ดีนะมันจะมีฮวงจุ้ยหลายๆกระทุกสำนักนะให้จุดเทียนตอนนั้นเทียนหอมกำลังดังๆจริงไหม ไฟจะไหม้หรือเปล่า แต่ทุกวันนี้สินค้าจีนเข้ามาง่ายมีโคมไฟราคาถูกแล้วแต่กูมาขายราคาแพง อยากอะไรต่างๆพวกอาลีบาบา เนื้อไหม Shopee Lazada ทุกอย่างมีหมดแล้วจริงไหมคนได้แต่สุดท้ายอ่ะ คนก็เริ่มรู้ทันไหมแห่ เอารูปมาแล้ว search แล้วก็แห่แล้วก็สั่งซื้อเองเพราะทุกวันนี้ การขนส่งโลจิสติกพวกนี้มันง่ายขึ้นแล้ว แต่สมัยก่อนเป็นไงบ้างก๊อปปี้แล้วต้องมา up ราคาแล้วก็แพง ไม่ต้องอะไรมากบางสำนักนะครับ รับสินค้ามาจากซัพพลายเออร์เจ้าเดียวกับโชค ปีเสีย ทองเหลือง โชคซื้อคู่ละประมาณ500หรือ550แล้วแต่ราคาขึ้นลง แสดงว่า1ตัว1คู่อ่ะ550หรือไม่ล่ะตัวละ300จบไหม ต้นทุนเท่ากับโชคนะแต่เขาอาจจะซื้อถูกกับโชคได้เพราะเขาซื้อเป็นจำนวนพันตัวโชคซื้อมาแค่ไม่กี่สิบตัว แต่รู้ไหมครับเขามาขายตัวละ 2,000 บาทนะ ไม่เชื่อลองไปสืบค้นดูสิตัว 2,000 บาทมีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมด เทพยิ้มเนี่ยสังกระจายโชคซื้อมาสั่งซื้อนะครับเทพยิ้มให้ไปซื้อพวกเครื่องเรซินหรือกังใสให้ไปตลาดปีนังตลาดเก่าที่ขายพวกที่นอนนึกออกไหมครับเข้าในซอยตลาดเก่าตลาดปีนัง อันนั้นอาจจะมีพวกเครื่องเรซินร้านใหญ่อยู่เยอะมาก ผลคืออะไรไหมสังกระจายเทพยิ้มอ่ะ180 220เขาขาย 2,000 เห็นไหมมันคืออะไรซ่อนรูปแต่ของเขาศักดิ์สิทธิ์นะ ล้างพลังแล้วและบรรจุพลังด้วย เข้าใจยัง พี่ถ้าได้เคล็ดอะไรมาก็แล้วแต่นะครับแนะนำนะ ทำความสะอาดก่อนล้างน้ำล้างสบู่ล้างต่างแล้วผึ่งให้แห้งแล้วถ้ามีห้องพระขึ้นไปสวดมนต์สัก3 วัน ตอนสวดมนต์เสร็จนะครับก็จับเคล็ดแล้วอธิษฐานนึกแต่สิ่งดีๆให้กับเคล็ด ก็กลายเป็นอะไรละ ถ้ามีพ่อแม่เคารพพ่อแม่ก็ให้พ่อแม่ขึ้นตั้งให้เราได้ไหม ถ้าไม่มีพ่อแม่นะครับฤกษ์สะดวกสุดคือวันเกิด แล้วเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารตั้งแต่ใช้ฤกษ์วันนั้นเป็นอะไรเลย เป็นเคล็ดมงคลไม่ต้องไปขอฤกษ์จากใครหรอกเพราะวันเกิดของเราไม่มีใครบอกว่าวันเกิดเราเฮงซวย มันก็เป็นวันปลอดที่สุดแล้วจริงไหมก็เอาขึ้นตั้งจบกลัวไม่เป็นฤกษ์ก็เอาเวลาที่มันลงเลข9เลข6ที่สบายใจอะ เข้าใจอะ ทำไมต้องพูดอย่างนี้รู้ไหมฮวงจุ้ยตลาดเป็นไงบ้างไปจัดฮวงจุ้ยแล้วลูกค้าจะถามว่าเมื่อไหร่จะเห็นผล สินแสส่วนใหญ่ก็จะพูดว่า ประมาณ45 ถึง 90 วันทุกอย่างก็จะเริ่มเห็นผล โชคไม่นะทำตามโชคบอกนะวันรุ่งขึ้น 2-3 วันก็เห็นผลแล้วนะ โชคไม่รอโชคจะใส่ตัวเลขแต่เขาจะบอกว่า45 ถึง 90เขายืดอะไร ให้โอกาสตัวเอง แต่เวลาไม่เห็นผลปุ๊บเขาจะบอกว่าคุณไม่ได้ใช้เคสของเราไปใช้เคสสำนักอื่นซึ่งผ่านไม่ได้มีพลัง กูต้องกลับมาซื้อเคสเขาใหม่ เวลาไปตั้งเคสแล้วเขาก็บอกว่าคุณไม่ได้ทำตามฤกษ์ขนาดซื้อเคสออกไปยังไม่เห็นผลก็บอกคุณไม่ทำตามฤกษ์ที่เรากำหนดให้ ก็ต้องเสียค่าฤกษ์ใหม่อีก คราวนี้ได้ จัดเคสมาแล้วขอฤกษ์มาด้วยเท่าไหร่ว่ามา กูตั้งตามฤกษ์และตามเคสที่มึงให้เลย แล้วไม่เห็นผล มันอยู่ในปีชง ต้องหลุดปีชงก่อนแล้วทุกอย่างจะดีไอ้เหี้ย ไม่นี่คือความแถเราจะได้ยิน ปีครึ่งผ่านไปปีชงก็หลุดแน่ ตั้งเคสแล้วขอฤกษ์ใหม่แล้วก็ตั้งใหม่ ทำไมไม่เห็นผลอ๋อเจ้ากรรมนายเวรยังไม่เปิดไอ้เหี้ยมีคำนี้อีก ไม่นี่คือความจริงของตลาด มันหมายความว่าสุดท้ายหน้าถ้ากูไม่รับผิดชอบกูก็จะหาทางโบยไปเสมอ แต่โชคโบยไม่ได้เพราะโชคเป็นสินแสเด่นเมืองไทยรับประกันผลงานฮวงจุ้ย 100% ดังนั้นโชคถึงต้องอะไรสร้างซึ่งความสำเร็จทุกวิถีทางให้ได้โดยไม่เลือกเพราะถ้าเลือกมีโอกาสจุน คือซวยอ่ะเขาไม่สำเร็จจริงไหมนะอะไรยัดเยียดลงให้สำเร็จได้กูยัดให้หมดเลยเพราะสำเร็จจริงกูถอนประกันทันที โชคจ้องแต่ถอนประกันนะ ไม่ใช่เคลมประกันนะ จ้องแต่ถอนเพราะว่าให้สำเร็จไวๆเถอะไว้สำเร็จไวๆนะโล่งกลับบ้านนอนหลับ แต่แม่ง3 เดือนยังไม่เห็นดีขึ้นอ่ะเฮียแม่ง ทำไปเยอะด้วยอ่ะจะมีเงินจ่ายคืนเขาไหมวะ ตีนไก่หน้าผากถ้าเป็นอย่างนั้นนะโชคไม่โชคจะมีความเชื่อมั่นเยอะกูทำดีขึ้นกว่าเก่ากูทำแล้วแก้ปัญหาเขาได้จบนะโชคจะไม่ยั้งแสดงว่าอะไรเป็นช่องทางทำให้ฮวงจุ้ยอย่างโชคสำเร็จได้โชคจัดหมด การตลาดจัดวิธีคิดจัด mindset จัด ความเชื่อมั่นจัดและฮวงจุ้ยจัด แต่เวลาจะบอกว่า เอาใหม่นะครับไม่ควรพูดแต่พูดไปก่อน หน้างานจริงเลยจะเจอลูกค้า3 step ลูกค้าโง่กว่าเรา ลูกค้าฉลาดเท่าเรากับลูกค้าแม่งฉลาดล้ำและเก่งกว่าเราเยอะ จริงไหมหน้างานจะเจอลูกค้าได้3ระดับนี้จริงไหม เจอลูกค้าฉลาดกว่าเรา แต่สิ่งหนึ่งถ้าเขาฉลาดกว่าเราจริงเขาจะไม่เชิญเราแสดงว่าเขาโง่ในเรื่องฮวงจุ้ย เราไม่ต้องเสือกไปสอนเขาเลย พูดแค่ฮวงจุ้ยจ๋าๆอย่างเดียว แล้วแค่สุดท้ายปิดด้วยอะไรไหมวันนี้อาจารย์ได้มาปรับพลังบ้านพลังคนได้และได้เปิดพลังทั้งหมดแล้วให้หนุนดวงชะตาคุณแต่เพียงแต่ว่าคุณจะทำอะไรต่อไปเนี้ย รอบคอบและเต็มที่มุ่งมั่นอย่างที่คุณเคยทำจะสำเร็จยิ่งขึ้นและมั่นคงยิ่งขึ้น นี่คือเจอลูกค้าที่เก่งกว่าเรา แต่เวลาเจอลูกค้าที่ฉลาดเท่ากับเรา เราก็ต้องทำให้เขารู้ทันว่ากูรู้ว่ามึงกำลังคิดทำอะไรอยู่บางครั้งก็ต้องแกล้งแพมว่าคุณจะมีการตลาดยังไงบ้างอะไรบ้างดูว่าโอเค ถือว่าสิ่งที่คุณคิดดีต่างๆแต่ไม่ต้องไปโชว์ฉลาดนะเพราะลูกค้าที่ฉลาดเท่าเราเขาจะรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้โง่นึกออกใช่ไหมครับไปล้วงลูกมากก็เกลียดอีก ตรงกันข้าม เวลาเจอลูกค้าที่โง่กว่าเรา พี่ครับ รู้ว่าธุรกิจนี้มันจะเจ๊งแล้วพี่รู้วิธีการแก้ปัญหาแล้วพี่จะไม่เสือกแนะนำเลยเหรอพี่จะจัดฮวงจุ้ยอย่างนี้ให้เขาคิดได้เหรอ เสี่ยงไปปักกับชีวิตเราที่จะต้องเอาเครดิตเราไปแขวนไว้ อันไหนแนะนำได้ก็ควรที่จะแนะนำว่าถ้าพี่ทำธุรกิจอย่างนี้นะฮวงจุ้ยจัดไปแล้วพี่ต้องทำการตลาดอย่างนี้รองรับได้ไหมเพิ่มงั้นได้ไหม skill นี้ได้ไหมแสดงว่าอันนี้ก็ควรแนะนำไหม ควรแนะนำดังนั้นอย่าไปเชื่อว่าฮวงจุ้ยมันสำเร็จทั้งหมดใส่ตัวเร่งไปด้วยจะทำให้ฮวงจุ้ยสำเร็จยิ่ง